อยากให้ได้ทักษิณกลับมาเป็นนายกจังเลยอ่ะ ถึงทักษิณจะเลวยังไงนะ เขายังเลวน้อยกับบิ๊กตู่ล้านเท่าอ่ะ นี่คือความคิดของคนไทยครับท่าน ถ้าบิ๊กตู่เนี่ย คิดว่าทักษิณเป็นคนเลว คิดว่าทักษิณเป็นคนโกง คิดว่าทักษิณเป็นคนที่ทำร้ายประเทศชาติ แต่ บิ๊กตู่ยังทำให้คนไทย ลืมคนนี้ไม่ได้เลยนะคนไทยเนี่ย ถึงเครียดกับนายกที่เรามีอยู่วันนี้ เพราะถามอะไรนะ ตอบไม่ได้เลยโมโหก่อน มาละถามทำไม ฮะ ถามทำไมไม่เห็นเหรอประเทศดีอ่ะฮะไอ้ทักษิณมันเลวอ่ะ ไอ้พวกโจรอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปฟังมันทำไม ผมทำงานจนเหนื่อยทุกวัน ผมไม่เถียงครับ ว่าคุณประยุทธ์ทำงานเหนื่อยทุกวัน แต่ทำงานเหนื่อยกับทำงานฉลาดเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ ทำงานเหนื่อย